ครับ
ครับ
อ่ะวันนี้เล่นไหม
เล่น
เล่นอะไรครับ
เล่นต่อ
เล่นอะไรเอ่ยอ่ะแม่แม่สีให้ โอ้ นี่อ่ะ เอาอันไหนครับ เต็มเลย นี่ นี่ อ่ะ อืมคุณต้องนั่ง อืม เดี๋ยวแบ่งกันนะ นี่เป็นรูปดัก ใช่ไหม สวยไหม นี่ อันนี้เป็นรูป heart นี่ ชื่อ อันนี้เป็นรูป elephant elephant ค่ะ rabbit อืม ไหนนี่ อ่ะจะปั้นแม่แม่ปั้นให้ดูอย่างนี้ ปั้นเลย นี่ Koomsup ครับ อ๋อ Koomsup ปั๊มอยู่เหรอครับ ทำอะไรอยู่ อ๋อ กดสองมือเลย กดสองมือได้ไหม จึ๊บ จึ๊บ อ้าว อ่ะ ไหนคุณจะทำอะไร ทำแบบปั้นๆแบบแม่จ๋าไหม ไม่เอา ทำปั้นๆนี่ ทำกลมๆอ่ะ ทำแบบ แบบแม่ทำกลม ทำแบบกลมๆอ่ะ ได้ไหม นี่แม่จ๋าทำ ทำวงกลมให้ดู นี่ทำวงกลมแบบแม่ นี่ สีอะไร สีอะไรครับอันเนี้ย
ชีกู
สีอะไรนะ
ชีกอง
ฮะ อะไรนะ อะไรนะ สีอะไรนะ
พี
สีอะไรครับ สีอะไร สีอะไร
สีผี
ไม่ใช่สี pink สี orange
เย้
orange นะฮะ อ่ะ วางไว้ อ่ะ คุณต้องทำวงกลม อ่ะ ตกแล้ว นี่ ทำวงกลมแบบแม่อย่างนี้ ได้ไหม อ่ะ คุณต้องหยิบ หยิบมา หยิบทำวงกลมแบบแม่ ทำอย่างนี้ อุ๊ย อันนั้นมันเยอะไป เอาอันน้อยๆก็ได้ นี่ อันนี้ อัน อันนี้ นี่ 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 เอาอันเล็กไหม นี่ ทำอย่างนี้ <laughs> เอ้า จะเป็นงูแล้ว อุ๊ย คุณจะทำจะเป็นงูแล้ว ไหนขอดูหน่อยสิ ให้พี่ๆดู เป็นงูไหม
ง
ไหน อ้าว ไหน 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 พี่ๆดู Koomsup ทำงู อ้าว นี่ Koomsup ทำงู อ้าว ตก งู <laughs> ทำงูได้ไหม อ่ะ อ่ะ ทำงูได้ตัวหนึ่งแล้ว อ่ะ ทำงูอีกไหม โอ้โห โอ้โห ทำไมนั่นเป็นงูตัวใหญ่เหรอ อ้าว งูแบนไปแล้ว ไหน นี่ นี่ของแม่ แม่ทำวงกลมให้ ทำไหม ทำวงกลมแบบแม่จ๋าไหม
อืม
นี่แม่ทำวงกลมอันที่หนึ่ง นี่อันที่หนึ่งแล้ว อ่ะคุณต้องทำวงกลมสิ ทำได้ไหม
ห
แม่ว่า Koomsup ทำไม่เป็นวงกลมแบบแม่เลย Koomsup ทำเป็นงูหมดเลย
นี่หนู
อ่ะโอเคครับ อ่ะเดี๋ยวไปโชว์พ่อ อ่ะเอาวางไว้ อันนี้เดี๋ยวแม่ให้ นี่เอาวางไว้ อ้าว มันรวมกันแล้ว รวมกันแล้วเหรอครับ รวมกันยัง
กำลัง
รวมกันเลย ไหน อันนี้ของแม่นะเนี่ย นี่ แม่ทำวงกลม ได้แล้ว แต่แม่จะทำ star แม่มี แม่มีแม่พิมพ์ แม่มี แม่มีแม่พิมพ์รูปดาวด้วย
Wow!
นี่ แม่มีแม่พิมพ์รูปดาวนี่ อันนี้ก็กดกดกด นี่ค่ะ แม่พิมพ์รูปดาว นี่ แม่จะทำให้ดูนะ ชื่อ นี่แม่ทำ star ให้Koomsupได้แล้ว นี่ค่ะ อ่าค่อยๆเอาออกนะ นี่ star สวยไหม นี่ star ของKoomsup Koomsupทำ star ได้ไหม นี่แม่ทำ star ให้ นี่ star แม่ทำรูป รูปอะไรดี รูปหัวใจไหม เอาไหมครับ
ตัง
เอารูปหัวใจเหรอครับ
ใจ
เอารูปหัวใจ นี่ค่ะ รูปหัวใจ heart นี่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 จะเป็นนี้ เออ เอ้า ตก ชืบนี่ แอไม่ได้ กินไม่ได้ กินไม่ได้ ห้ามกินนะครับ กินไม่ได้ครับ แม่ทำรูป star นี่รูป heart รูป star แม่ทำไปให้Koomsupแล้ว อันนี้จะเป็นรูปหัวใจนะ นี่ สวยไหมครับ อุ๊ย Koomsupมันติดมือแม่จ๋า นี่ ไม่หลุดเลย พี่พี่ดูค่ะ มันไม่หลุดเลย นี่ นี่ แม่ทำให้Koomsup
พี่ดู
อ่า พี่ๆดูนะ น่ะ เห็นไหมนี่ แล้วดูดิ มันไม่หลุดออกจากมือแม่เลย Koomsupลองทำดูสิ เนี่ย โอ้ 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 อ้าว อ้าว Koomsupทำหลุดเลย แม่ทำให้Koomsup แม่ทำให้ติดมือKoomsupบ้าง เอาไหม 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 แม่ทำให้มา แบมือมา แบมือมา แบมือ ไม่ใช่ นี่Koomsupแบมืออย่างนี้สิ นี่ แบมือใช่ไหม แล้วKoomsupทำเป็นแบแบบนี้ Koomsupจะเอารูปอะไร เอา star ไหม
ตา
ไหน star อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวจับไว้ก่อนนะ อุ๊ยอุ๊ยจะติดมือไหมเนี่ย จะติดมือไหมเนี่ย
เยอะ
จะติดมือไหม
มือ
เดี๋ยวรอดูก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาออกนะ ผมอยู่เฉยๆก่อนนะ แบมือไว้ แบอย่างนี้ แบไว้ แบไว้ก่อนนะ แบไว้ก่อนนะ แบไว้นะ อย่าออกดิ อยู่ดิ แบ แบ แบไว้นะ แบไว้ แบไว้ พี่พี่ดู นี่นี่นี่ พี่พี่ดู star ติดมือขุมทรัพย์แล้ว อย่า อย่าเพิ่งกำ นี่ โชว์พี่ พี่พี่ดูครับ นี่ทำอย่างนี้ บ๊ายบาย นี่ นี่ทำอย่างนี้ นี่ <laughs> เอามือมา เอาข้างนี้บ๊ายบายได้ไหมลองบ๊ายบายนี่หลุดไหมบ๊ายบาย เอามือนี้บ๊ายบาย
ตา
ไม่ใช่ข้างนี้ เอาบ๊ายบายพี่ เอามือนี้บ๊ายบาย บ๊ายบาย นี่ star ไม่หลุดด้วย อ่า star ไม่หลุดด้วย ชอบไหม เอาใหม่ไหม มา เอาข้างนี้บ้าง เอาข้างนี้บ้าง เอาข้างนี้เอารูปอะไรครับ เดี๋ยวแม่ทำให้ เอา cat ไหม
ลู
เอารูปอะไร
นี่
ฮะ เอารูปอะไรครับ อ้าว พังแล้ว <laughs> พังเลย อ้าว หลุดแล้ว อ่ะ เดี๋ยวข้างนู้นบ้าง เอาข้างนู้น เอารูปอะไรครับ เอาข้างนี้รูปอะไร เอารูป cat ไหม
ลูกเคตาลูกเค
เอารูป cat อ่ะ แบมือมา แบมือ เอาอันนี้ เอาข้างนี้บ้าง เอาข้างนี้บ้าง นี่นะ ใส่ลงไป เอา cat เอา cat เอา cat เดี๋ยวก่อนนะ แม่เอาทำ cat ก่อนนะ cat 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 ก่อนแป๊บนึงนะ เราจะทำ cat ที่ติดมือขุมทรัพย์แล้ว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเพิ่งเอาออก นี่แบมือไว้แป๊บนึงนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเพิ่งกำดิ นี่โชว์พี่ๆ อ้าว cat คุณต้องดึงออก cat เน่าเลย นี่นี่มันเป็นรูป cat นี่ เป็นรูป cat อ่า จุ๊บ cat ด้วย นี่ cat <laughs> มันอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ขุมทรัพย์กำอ่ะ ขุมทรัพย์กำ เดี๋ยวแม่ทำ butterfly ใส่มือแม่จ๋า ทำปั้นปั้นปั้นอย่างนี้ นี่อย่างนี้
กดเลย
อ่ะอ่ะช่วยแม่กด อึ๊บอึ๊บ อ่า นี่จะเป็นรูปผีเสื้อค่ะ อ่า คุณต้องช่วยแม่กดด้วยนะ อืม กดเลย จึ๊บ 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 โอ้โห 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 มีพลังเยอะเลย
จะให้เลย
เยอะไหม
หมา เช่นเช่น
นี่คุณทรัพย์ช่วยแม่เอาออก นี่ อ่ะดึงดึงออก ดึงดึงชึบเบาๆนะ นี่ butterfly ติดมือแม่จ๋าอีกเย้ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูดิ ติ๊ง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  อย่าเพิ่งแกะอย่าเพิ่งแกะแม่ให้พี่ๆดูก่อนนี่ สวยไหม อ่า คุณจะจับได้บ้างไหมเอาไหม
ปัง
เอาใส่มือไหน
ปัง
เอารูปอะไรครับ เอารูปอะไรเอารูป fish ไหม เอารูป fish ไหมอันนี้ของแม่เป็นนี่ แต่แม่แม่ทำ fish ให้มา จึ๊บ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 ใส่มือขุมทรัพย์เด้อนี่เอา fish นะ
สี
fish นี่อันนี้จะเป็น fish ค่ะ จึ๊บ fish มันจะมาอยู่ในมือขุมทรัพย์แล้ว เดี๋ยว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 
เจ๊
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะใจเย็นก่อนนะอ่าช่วยแม่ออกกันเร็วเอาช่วยแม่ออกจึ๊บจึ๊บจึ๊บเอากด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 อ่ะดึงออกได้ดึงออกจึ๊บจึ๊บค่อยๆเอาออกค่อยๆเอาออกสิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิเอาคุณจะเอาออกแรงมันก็ไม่ติดมือสิ เอาปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อนแบแบไว้แบแบไว้ นี่ค่ะ fish ในมือขุมทรัพย์แล้วเหมือนแม่จ๋านี่ก็ให้พี่ๆดูก่อน พี่ๆดูนี่อย่างนี้เอามือ
ไปด
นี่ พีู่ดูนี่ของแม่จ๋าเป็น butterfly อ่ะ butterfly แม่บี้แล้ว อ้าวนี่ให้พี่ดูนี่เนี่ยอ่ะให้พี่ๆดูครับนี่ ชอบไหม อ่ะแม่เอาออกละแม่เอาออกละคุณจะเอาออกไหม อุ้ย เอ้า fish มันอ่า fish หลุดไปแล้ว
กิโล กลม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาใส่หน้าไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ดี ไม่ได้ไม่ได้ เอาไหนอีกแบบเอาแบบไหนอีก
เพนี่
เอา elephant ด้วยเหรอ
เพ
อ๋อเอา elephant ด้วยทำยังไงอ่ะอ่ะทำ อืออือเอาใส่เข้าไปใส่เข้าไป อืออือใส่เข้าไป
อืม
กดเองกดเองกดเองได้ไหมเดี๋ยวแม่แม่กด cat บ้าง กด cat นี่นะ cat อันนี้ cat นะ cat นะ cat นี่นี่นี่ นี่ ขุมทรัพย์ได้ปั้นและได้กดด้วยใช่ไหมครับได้กดไหม ใครกด ใครกดนี่ใครกดเอาออกได้ไหม แม่ว่าพิมพ์เนี่ยมันเอาออกยากมาก มันจะเอาออกได้ไหมก็ไม่รู้ แต่ไม่เป็นไรแม่ให้ขุมทรัพย์ ลองดึงดูอู้ นี่ดู cat แม่ดิขุมทรัพย์นี่ cat ของแม่จ๋า แต่มันไม่ค่อยสวยหรอกอะแต่แม่ ขุมทรัพย์เอาไม่ออกใช่ไหม มันเอาออกยากเนี่ย
เค เค
Cat แม่สวยไหม
เค พีเค
พี่พี่อ้าว <laughs> พี่พี่ cat Koomsup ตกไปแล้ว cat Koomsup ตกไปแล้วครับ ไม่เอาไม่เอาไปใส่หน้าไม่เอาครับ ไม่เอา
เคเยอะนะ ฮะ
นี่ elephant แม่มาแล้ว
เคเค
อันนี้ elephant แม่อ่ะคุณดูสิเหมือนไหม elephant แม่ใช่ไหมเหมือนไหม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ทำให้ใหม่
แฟนนะ
สวยไหม อ่ะ Koomsup ลองทำดูสิอ่ะ Koomsup ลองทำ อันนี้อะไร
แฟน
อ่ะสวยไหม อ่ะ Koomsup ลองทำนี้ดูนี่ อันนี้ทำทำ duck อันนั้นเป็น duck duckling นี่อัน duckling นี่เป็น duckling แต่แม่ทำ rabbit ให้ Koomsup นะทำ rabbit ไหมครับ แม่มี rabbit แม่ทำ rabbit นะเนี่ยทำ rabbit ถึงจะทำได้ไหม อ๋อ ต้องปั้นๆก่อนเหรอครับ ปั้นยังอ่ะ
พี่ดู
อุ้ย แม่ดึง แม่ดึงหูกระต่ายออกมา เป็นแบบนี้เลยค่ะ เน่าเลย มันดึงไม่ออก นี่ rabbit แม่ นี่ rabbit แม่ อ่ะ เดี๋ยวแม่ทำ แม่ทำนี้ให้ดูมา มา แม่ขอแป้ง แม่ขอดินหน่อย อ่ะ นี่ อ่ะ rabbit แม่สวยไหม
ครับ
ครับ อ่ะ สวยไหม อ่ะ เดี๋ยวแม่ลองทำอันนี้ให้ เดี๋ยวแม่ลองทำ duckling ให้ใหม่ duckling กาบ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  หน้า duck แม่มันเป็นเยือนแบบนี้ แงบแงบ ติ้งดิ้ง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  แงบ
อาจู
อ่ะ อันนี้แม่ทำให้อีก ชอบไหม
ดู
อ้าว duck แม่ตกไปแล้ว Koomsup บอกพี่ๆก่อน บ๊ายบายพี่ๆก่อน บ๊ายบาย
เก้า
อ่ะ นั่งลง บ๊ายบายพี่ๆก่อน บ๊ายบาย อย่าลืม อ้าว โอ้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 อย่าลืมกด กดอะไร
กด กด
กดอะไรครับ
กด ตา
ติดตาม
ตาม
และกด sub
ไป
subscribe Koomsup ด้วยนะคะ บ๊ายบา
ไป
ย จุ๊บ จุ๊บด้วย